ชนิดของนกเท่าที่โลกรายงานมา พบว่ามี สิบเอ็ด ชนิดที่มีพิษ ในจำนวนเหล่านี้มีนกคุ่มยุโรป ซึ่งเป็นนกย้ายถิ่นที่มีอยู่ทั่วไปในยุโรป แอฟริกา และเอเชีย ที่เชื่อว่ามีพิษมากกว่า สามพันห้าร้อย ปีมาแล้ว แต่ไม่รู้แน่ว่ามันสะสมพิษไว้ที่ใด นักวิทยาศาสตร์รู้เพียงว่าเนื้อของมันมีพิษบางตัวในบางพื้นที่บางฤดู เมื่อกินเนื้อที่มีพิษเข้าไปจะทำให้ได้รับพิษ ซึ่งทำให้มีอาการปวดกล้ามเนื้อ คลื่นไส้ อาเจียน มีไข้ อ่อนแรง บางกรณีอาจรุนแรงถึงหายใจไม่ออกและตายในที่สุด แต่กระนั้นชาวยุโรปก็ไม่เข็ดที่จะกินเนื้อนกชนิดนี้ แม้จะมีพิษก็ตามปลาหมึกกระดองส่วนใหญ่แล้วจะใช้พิษในการจับเหยื่อ โดยต่อมน้ำลายของมันจะสกัดสารพิษ ซึ่งปกติแล้วจะส่งผลต่อพวกกุ้งปูเป็นหลัก และฉีดพิษเร็วกว่างู และมีผลคล้ายกับพิษงู คือทำให้เหยื่อเป็นอัมพาต แต่กระนั้นไม่ส่งผลอันตรายต่อมนุษย์ดูจากภายนอกแล้ว มันเป็นนกตัวขนาดกลาง สีสันสดใส กับนกพีโทนี่หัวดำ ที่พบในเกาะนิวกินีเท่านั้น และเชื่อหรือไม่ว่ามันมีพิษอยู่ที่ผิวหนัง และขน ซึ่งบรรจุพิษอันทรงพลัง โมบราทาท็อกซิน ซึ่งเป็นสารพิษชนิดเดียวกับพิษของกบลูกศร ซึ่งเป็นพิษที่ทำให้ระบบประสาท และกล้ามเนื้อชา และส่งผลให้หัวใจล้มเหลวทันที ถึงแม้ความรุนแรงของมันจะน้อยกว่ากบ แต่การออกฤทธิ์ก็ยังรวดเร็วพอๆกัน คือเพียงแค่สัมผัสหรือสูดดมขนของมันเท่านั้น ที่น่าเหลือเชื่อก็คือ มนุษย์รู้จักนกชนิดนี้มายาวนานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีมาแล้ว แต่ไม่รู้เลยว่ามันเป็นสัตว์ที่มีพิษ จนกระทั่งมีงานวิจัยตีพิมพ์ในนิตยสารปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึงได้รู้ความจริงเกี่ยวกับนกชนิดนี้ ชาวเกาะเรียกนกพวกนี้ว่านกที่มีกลิ่นสาบ เพราะมันมีกลิ่นสาบที่รุนแรงมาก และติดอยู่กับผิวหนังได้นานหลายวัน หอยสัง เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง จัดว่าเป็นหอยที่มีสีสันสวยงามมาก และเป็นนักฆ่าที่รวดเร็วที่สุดในโลก อีกทั้งมีพิษที่รุนแรงติดอันดับโลก ปัจจุบันยังไม่มียารักษาพิษของหอยสังแต่อย่างใด หอยสังส่วนมากพบได้ตามปะการัง และเมื่อมันพบศัตรู มันจะใช้เข็มพิษเป็นอาวุธ ซึ่งพิษของมันจะทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตโดยฉับพลัน โดยเฉพาะหอยสังก้นบุหรี่ มีพิษร้ายแรงมาก จนมีคำกล่าวว่า ใครโดนพิษนี้เข้าไป ชีวิตของคนนั้นจะอยู่ที่บุหรี่หนึ่งมวน พิษของมันทำให้ปวดชา บวม กรณีร้ายแรงก็คือ ทำให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาต สายตาพร่ามัว ระบบหายใจล้มเหลว และตายได้ เป็นกิ้งก่ามีพิษชนิดหนึ่ง พบในเขตทะเลทรายอาริโซนา ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกา เป็นกิ้งก่าขนาดใหญ่ โตสุดจะยาวสองฟุต ลำตัวมีลายดำ ชมพู ส้ม เหลือง นิสัยเชื่องช้า ชอบอยู่ในโพรงเป็นส่วนใหญ่ และที่สำคัญ มันมีพิษ โดยกีล่ามอนสเตอร์ สามารถผลิตพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาทของเหยื่อ ผ่านทางฟัน ทางกรามล่าง แต่พิษนี้ไม่อันตรายต่อมนุษย์ และมนุษย์นิยมจับมันเป็นสัตว์เลี้ยง ทั้งๆที่สัตว์ชนิดนี้ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์สงวนใกล้สูญพันธุ์ ปะการังหลากหลายชนิดมีพิษ ปะการังพิษที่เรารู้จักกันดีก็คือ ปะการังไฟ ที่มีเมือกเป็นพิษ โดนเข้าไปจะเจ็บปวดแสบร้อนเป็นรอยไหม้และเป็นแผลเป็น แต่ชนิดที่ร้ายแรงและอันตรายที่สุด ก็คือ ปะการังพรมทะเลหนัง ที่พิษของมันสามารถฆ่ากระต่ายได้ถึง ยี่สิบห้า ตัว มันสามารถฆ่ามนุษย์ได้เพียง สี่ ไมโครกรัม โดยสารพิษของมันคือ พาลิท็อกซิน อาการคือเจ็บหน้าอก หายใจลำบาก และความดันโลหิตต่ำ และตายในเวลาไม่กี่นาที โดยไม่มียารักษา มังกรโคโมโด เป็นสัตว์เลื้อยคลานอาศัยอยู่ในเกาะโคโมโด ที่อยู่ในประเทศอินโดนีเซีย ใกล้กับหมู่เกาะบาหลี ลักษณะเหมือนตะกรวด ยาวประมาณ สาม เมตร หนักกว่า เจ็ดสิบ กิโลกรัม และอายุยืนถึง เจ็ดสิบ ปี เป็นสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหาร เวลามันล่าเหยื่อ มันจะซุ่มโจมตีเหยื่อ แล้วกัดด้วยฟันที่คมของมัน และใช้น้ำลายในปาก ซึ่งเป็นพิษที่ประกอบด้วยแบคทีเรียมากกว่า ห้าสิบ ชนิด เช่น โรคไข้หวัด โรคมือเท้าปาก คอตีบ และอื่นๆ อีกมาก เหยื่อที่โดนกัดจะเกิดอาการเลือดเป็นพิษ และตายในเวลาไม่เกิน สาม วัน นางอาย หรือลิงลม เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หากินในเวลากลางคืน รูปร่างอ้วนกลมคล้ายตุ๊กตา ตากลมโต หูเล็ก แขนขาสั้น พบในลาว ไทย พม่า มาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ เวลาที่มันตกใจ หรือถูกจับได้ จะชอบซุกหน้าไว้ในวงแขน จนเป็นที่มาของชื่อนางอาย พิษของมันเป็นต่อมพิษที่อยู่ในปาก ใช้ป้องกันตัวจากศัตรู นอกจากนี้ มันยังมีต่อมพิษท็อกซิน ที่ผลิตภายในศอกของมันใช้ละเลงทั่วตัว เพื่อป้องกันจากการถูกสัตว์อื่นกิน ตุ่นปากเป็ดจากออสเตรเลียตะวันตก เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก อาศัยอยู่บนบกและในน้ำ มีขนนุ่ม ปากแข็งเหมือนเป็ด และมันมีพิษเฉพาะเพศผู้ พิษของมันอยู่ที่เดือย เวลามันเจอศัตรูหรือพวกเดียวกันที่มาแย่งอาณาเขต หรือมาแย่งตัวเมียในฤดูผสมพันธุ์ มันจะใช้เดือยพิษนี้ แทงและปล่อยพิษ สำหรับคนแล้ว พิษนี้ไม่อาจทำให้ตายได้ แต่กระนั้นก็ทำให้เจ็บปวดสาหัสนานหลายเดือน สำหรับสุนัขและแมว พิษนี้อาจทำให้ตายได้ ถือว่าตุ่นปากเป็ดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่กี่ชนิดที่มีพิษ โดยจากการศึกษาพบว่า ยีนที่ทำให้เกิดพิษนั้น มีลักษณะคล้ายกับยีนของสัตว์เลื้อยคลาน กิ้งกือสามารถพบได้ทั่วโลก เป็นสัตว์ที่มีรูปร่างกลมยาว ขนาดประมาณ สามสิบ เซนติเมตร มีหลายสี แต่ส่วนใหญ่มีสีส้ม โดยพิษของมันจะอยู่ที่ต่อมหลั่งสารพิษข้างลำตัว ซึ่งบางชนิดสามารถฉีดออกมาได้ระยะใกล้ เวลาที่เอาไม้เขี่ย มันจะม้วนตัวเป็นวงกลม ในขณะเดียวกัน มันก็ได้ปล่อยสารพิษในกลุ่มไซยาไนด์ หรือสารที่เรียกว่าเบนโซคิโนน เป็นของเหลวเมื่อถูกอากาศจะเป็นสีแดง กลิ่นเหม็น คล้ายน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำตามโรงพยาบาล มีฤทธิ์ทำให้ผิวหนังไหม้ ทำให้มีอาการปวด สองถึงสาม วัน และถ้าเกิดสารพิษเข้าตา อาจจะทำให้ตาอักเสบ แต่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ ยกเว้น ถ้าโดนในปริมาณมาก